ขอบคุณนะคะ จ้า ขอบคุณค่ะ ระวังรถนะ มานี่ลูกมา เออ ฝรั่งน้อย อีหยัง เว้าลาวเป็นบ่ ฮะ เว้าลาวเป็นบ่ ฝรั่งน้อย อ่ะ เดินลงไปดิ อ่ะ เดินลงไป อ่ะ เออ เดินลงไป อ่ะ เออ อ่ะ เออ เอา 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 มา ฝรั่งน้อย อ่ะ ฝรั่งน้อย มานี่ เดินมา นู่นนู่น ไปลงหลุมนู้นนู่น หลุมนู่น ตรงนู้นนู่น เออ ไปลงไป เออ เออ ไหนยายเกดหีเหม็นอยู่ไหน เออ เกดหีเหม็น
นี่มันกำลังจำนั่นน่ะ